ผัดบวบสูตรง่ายๆสไตล์เด็กหอใส่ไข่ผัดแบบนี้อร่อยมากเลยครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันนะสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมมาทำเมนูผัดบวบนะครับพอดีเปิดตู้เย็นมาเนี่ยมีบวบเหลืออยู่ที่บ้านหนึ่งท่อนนะครับเลยเอามาทำเป็นเมนูผัดบวบกินนะครับใส่ไข่กินอร่อยมากๆเลยแล้วก็เป็นเมนูที่ประหยัดด้วยผมจะนำบวบนะครับมาลวกกับน้ำก่อนนะครับรอให้บวบเนี่ยนิ่มตัวลงนะครับ อ่ะขั้นตอนนี้ก็จะใช้เวลาสักครู่นึงนะผมจะหั่นบวบเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับทุกคน อ่าตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะครับผมเราก็ทำการลวกบวบไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าบวบเนี่ยจะนิ่มตัวลงนะ เมื่อบวบเริ่มนิ่มตัวลงนะครับเดี๋ยวเราจะทำการเทน้ำออกนะทุกคน ไหนใครชอบกินผัดบวบมั่งคอมเมนต์มาบอกไว้ที่ใต้คลิปหน่อยได้ไหมครับหรือว่าใครมีสูตรผัดบวบเด็ดๆเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกได้นะว่าใส่อะไรกันบ้างนะครับ อ่าเมื่อเทน้ำออกหมดแล้วให้เราใส่น้ำมันงาลงไปเพื่อเพิ่มความหอมนะอันนี้จะเป็นสูตรของผมเองนะครับผมเนี่ยชอบกินผัดผักที่ใส่น้ำมันงามากๆเลยเพราะว่ามันอร่อยสำหรับผมนะครับ อ่าจากนั้นให้ใส่ไข่ไก่ลงไปสามฟองนะครับ ใครจะใส่มากกว่านี้ก็ได้หรือใครจะใส่น้อยกว่านี้ก็ได้นะ วันนี้ไข่ไก่ของผมเนี่ยไข่แดงแบบว่าเงางามสวยมากๆเลยครับผมน่ากินมาก อ่าเดี๋ยวเราจะใช้ตะหลิวนะครับเกลี่ยตัวไข่แดงนะครับให้แตกออกนะครับแล้วก็เกลี่ยไข่ไปรอบๆกระทะนะครับรอให้ไข่เซ็ตตัวสุกแล้วเดี๋ยวเราจะทำการผัดตลบไปมาอีกทีหนึ่งนะ อ่ะเดี๋ยวเรารอให้ไข่เซ็ตตัวสุกแป๊บหนึ่งนะครับ จะบอกว่าระหว่างที่ผมทำอาหารไปเนี่ยน้องหมาของผมก็มานั่งเฝ้าด้วยตลอดเลยครับเพราะว่าอยากจะกินนะสิอยากจะกินอาหารคนใช่ไหม โอเคครับตอนนี้ ไข่ของเราใช้ได้แล้วเราก็ทำการผัดคลุกเคล้าไปกับบวบได้เลย เดี๋ยวเราจะมาทำการปรุงรสกันในเครื่องปรุงผมจะใส่เป็นถ้วยไว้นะครับ หนึ่งถ้วยจะประกอบไปด้วยซอสหอยนางรมซอสปรุงรสน้ำตาลทรายน้ำปลานะครับผมจะใส่น้ำปลาลงไปนิดนึงเพื่อเพิ่มความหอมนะ จากนั้นก็ทำการผัดคลุกเคล้านะครับ ผัดคลุกเคล้าให้ตัวซอสต่างๆเนี่ยซึมเข้าไปในเนื้อบวบแล้วก็เนื้อไข่นะครับ จากนั้นจะใส่กระเทียมเจียวลงไป จะบอกว่าใครที่ชอบทำกระเทียมเจียวเองนะครับสามารถจัดได้เลยนะเพราะว่าการเจียวเองมันก็จะได้กระเทียมเจียวที่หอมๆนะครับแต่ของผมเนี่ยไม่สะดวกเลยต้องไปซื้อมานะครับผมซึ่งราคาก็ไม่แพงนะตอนนี้แล้วถุงหนึ่งก็คือทำได้เยอะด้วย ใส่พริกไทยลงไปนะครับเป็นการตบท้ายนะใส่ลงไปเล็กน้อยนะครับผม อ่าผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ อ่าเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนได้เมนูผัดบวบอร่อยๆไว้กินกับข้าวสวยครับ ส่วนผมเนี่ยจะชอบกินเมนูผัดบวบกับซอสพริกเพราะว่ามันจะมีความแซ่บของซอสพริกนะ ซึ่งเอามาตัดกันนะครับ อ่านี่เลยตักใส่จานก่อนได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็ หุงข้าวสวยร้อนๆนะครับมากินกับเมนูผัดบวบของเรานะครับเป็นเมนูที่ทำง่ายมากๆเลยใครดูคลิปนี้จบแล้วลองทำตามดูได้ทำตามแล้วเป็นยังไงเม้นต์มาบอกด้วยถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะ